สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสองมีนาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสองมีนาคมครับเลขห้าตัวออกห้าหกหกเก้าห้า ห้าหกหกเก้าห้าเลขสามตัวบนออกหกเก้าห้า หกเก้าห้าเลขสองตัวบนออกเก้าห้า เก้าห้าเลขสองตัวล่างออกแปดห้า แปด ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสองมีนาคมครับเลขห้าตัวออกห้าหกหกเก้าห้า ห้าหกหกเก้าห้าเลขสามตัวบนออกหกเก้าห้า หกเก้าห้าเลขสองตัวบนออกเก้าห้า เก้าห้าเลขสองตัวล่างออกแปดห้า แปด ห้าฟังอีกครั้งนะครับ